เมืองแวนคูเวอร์ฝนตกหนักราวกับน้ำตาของท้องฟ้า ถนนเปียกชุ่มสะท้อนแสงไฟนีออนสีแดงและน้ำเงิน กลิ่นฝนผสมกลิ่นกาแฟจากร้านเล็กๆลอยมา ชายหนุ่มชื่อเจมส์เดินเร็วผ่านตรอกมืด หัวใจเต้นแรงราวกลองศึกในอกของเขา เขาเพิ่งพบความลับที่ไม่อยากเชื่อ แอนนาภรรยาคนสวยของเขาโกหก เธอบอกว่าเธอเป็นโสดจากเดลี เจมส์รักแอนนาตั้งแต่พบครั้งแรก รอยยิ้มของเธอเหมือนแสงแดดยามเช้า ผมยาวสีดำเงาดั่งผ้าไหมชั้นดี เสียงหัวเราะของเธอหวานราวระฆังเงิน ทั้งสองพบกันในงานเทศกาลที่แวนคูเวอร์ แอนนานั่งจิบชาร้อนใต้ร่มสีแดง เจมส์เห็นเธอแล้วใจสั่นไม่หยุด เขาคิดว่านี่คือรักแท้ของเขา2 เดือนต่อมาทั้งคู่แต่งงานกัน พิธีเรียบง่ายในโบสถ์เล็กที่เงียบสงบ แอนนาสวมชุดขาวราวหิมะแรกของฤดู เจมส์สัญญาจะรักเธอตลอดไป ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบเกินฝัน แต่คืนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เจมส์นั่งในรถกลิ่นน้ำหอมแอนนาลอยมา เขาเปิดโทรศัพท์ดูข้อความลึกลับ ข้อความจากคนแปลกหน้าส่งมาครึ่งชั่วโมงก่อน แอนนาไม่ใช่คนที่คุณคิดข้อความบอก หัวใจเจมส์เย็นวูบราวถูกน้ำแข็งสัมผัส เขาเลื่อนดูรูปที่แนบมา ภาพงานแต่งงานในอินเดียเมื่อ3 ปีก่อน ผู้หญิงในชุดสารีสีแดงคือแอนนา เธอยิ้มกว้างเคียงข้างชายแปลกหน้า ชายนั้นสวมชุดเจ้าบ่าวอินเดีย เจมส์กำโทรศัพท์แน่นจนข้อนิ้วขาว ฝนกระหน่ำหลังคารถดังสนั่น เสียงลมหวีดหวิวเหมือนเสียงร้องไห้ เขานึกถึงคำพูดของแอนนาคืนก่อน ฉันไม่มีครอบครัวในอินเดียแล้ว เธอบอก เจมส์เชื่อทุกคำที่เธอพูด แต่ภาพนี้บอกเรื่องราวที่ต่างออกไป แอนนามีสามีอยู่แล้วในอินเดีย เจมส์รู้สึกเหมือนโลกพังทลายลง ความรักที่เขาสร้างมากลายเป็นภาพลวง เขาเริ่มสงสัยทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ แอนนากลับบ้านช้าเกือบทุกคืน เธอบอกว่าเรียนภาษาที่วิทยาลัย แต่เจมส์เคยเห็นใบเสร็จร้านอาหาร ร้านอาหารแพงที่เขาไม่เคยไป คืนนี้แอนนาอยู่ที่ไหนกันแน่ เจมส์ตัดสินใจขับรถไปหาคำตอบ ถนนลื่นเปียกนำไปสู่ย่านเมืองเก่า ตึกเก่าสีเทาดูอึมครึมยามฝนตก กลิ่นน้ำมันเครื่องผสมกลิ่นขยะลอยมา เจมส์จอดรถหน้าบาร์เล็กๆที่มืดมิด แอนนาเคยพูดถึงบาร์นี้ครั้งหนึ่ง เธอบอกว่าเพื่อนสนิททำงานที่นี่ เจมส์ไม่เคยพบเพื่อนสนิทคนนั้น เขาเดินเข้าไปในบาร์ที่ควันบุหรี่อบอวล แสงไฟสลัวทำให้เงาดูยาวและน่ากลัว กลิ่นเบียร์เก่าผสมกลิ่นน้ำหอมราคาถูก บาร์เทนเดอร์มองเขาด้วยสายตาสงสัย เจมส์ถามถึงแอนนาด้วยน้ำเสียงสั่น เธอมาที่นี่บ่อยไหม เขาถาม บาร์เทนเดอร์ยักไหล่แล้วหันหน้าไป เจมส์รู้สึกเหมือนถูกแทงที่อก เขาเห็นเงาคนในมุมมืดของบาร์ ผู้ชายสวมหมวกยืนกอดผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงนั้นมีผมยาวเหมือนแอนนา เจมส์ก้าวเข้าไปใกล้ด้วยหัวใจเต้นแรง แสงไฟส่องใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น ไม่ใช่แอนนาแต่เหมือนเธออย่างน่าขนลุก ผู้ชายในหมวกหันมามองเจมส์ ดวงตาคู่นั้นเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง เจมส์ถอยหลังออกจากบาร์ทันที ฝนยังตกหนักราวกับจะกลบความจริง เขากลับไปที่รถด้วยความสับสน โทรศัพท์ของเขาสั่นในกระเป๋ากางเกง ข้อความใหม่จากคนแปลกหน้าเข้ามา อย่าถามแอนนาเรื่องนี้เด็ดขาด ข้อความนั้นทำให้เจมส์ตัวสั่น ใครบางคนรู้ว่าเขากำลังสืบเรื่อง เจมส์มองถนนที่มืดมิดข้างหน้า ไฟถนนสั่นไหวเหมือนจะดับลง เขารู้สึกเหมือนถูกจับตามอง ทุกเงาดูเหมือนศัตรูที่ซ่อนตัว แอนนากำลังซ่อนอะไรจากเขา ความลับนี้ใหญ่แค่ไหนกันแน่ เจมส์นึกถึงวันที่พบแอนนาครั้งแรก เธอดูบริสุทธิ์ราวเทวทูตจากสวรรค์ แต่ตอนนี้เขาสงสัยทุกการกระทำ โทรศัพท์ของแอนนาวางไว้ที่บ้าน เจมส์เคยเห็นรหัสปลดล็อกของเธอ เขาตัดสินใจจะตรวจโทรศัพท์นั้น ฝนหยุดตกแต่ความหนาวยังคงอยู่ เจมส์ขับรถกลับบ้านด้วยความเร็ว บ้านไม้หลังเล็กดูเงียบสงบเกินไป แสงไฟจากห้องนั่งเล่นส่องออกมา แอนนานั่งอยู่บนโซฟากับชายแปลกหน้า เจมส์หยุดรถกระทันหันที่หน้าบ้าน หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ชายคนนั้นคือใครกันแน่ เขาคือสามีจากอินเดียหรือไม่ หรือเป็นคนอื่นที่อันตรายกว่า เจมส์จับที่จับประตูรถแน่น เหงื่อเย็นไหลลงหน้าผากของเขา เขารู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่ฝันร้าย ทุกอย่างที่เขารู้จักกำลังพังทลาย แอนนาหันมามองหน้าต่างทันที ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัว เจมส์รู้ว่าเธอเห็นเขาแล้ว ชายแปลกหน้ายืนขึ้นจากโซฟา เงาของเขาดูสูงใหญ่และน่ากลัว เจมส์รู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา เขาจะเผชิญหน้ากับแอนนาหรือไม่ หรือเขาควรหนีไปจากที่นี่ โทรศัพท์ของเขาสั่นอีกครั้งในกระเป๋า ข้อความใหม่ปรากฏบนหน้าจอสว่าง ถ้าคุณเข้าไปคุณจะตาย เจมส์หยุดหายใจวินาทีนั้น หัวใจของเขาเหมือนหยุดเต้นไป ความจริงกำลังรอเขาอยู่ในบ้าน แต่ความจริงนั้นอาจฆ่าเขา เจมส์มองไปที่ประตูหน้าบ้าน ฝนเริ่มตกอีกครั้งเบาๆ เสียงหยดน้ำดังเหมือนนาฬิกานับถอยหลัง เขาจะเลือกอะไรในคืนนี้ ความรักหรือความจริงที่โหดร้าย เจมส์ก้าวลงจากรถช้าๆ ถนนปิดสะท้อนเงาของเขา ความมืดรอบตัวเหมือนกลืนเขา เรื่องราวนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ฝนตกพรำๆราวกับกระซิบความลับ เจมส์ยืนหน้าบ้านไม้หลังเล็ก ลมหายใจของเขาขุ่นมัวในอากาศเย็น กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นสนิมจากรั้ว เงาของแอนนาและชายแปลกหน้ายังอยู่ในบ้าน หน้าต่างสว่างวูบวาบเหมือนไฟเต้นระบำ เจมส์ก้าวช้าๆไปที่ประตูหน้า พื้นไม้เปียกส่งเสียงดังอีดอาร์ต มือของเขาสัมผัสลูกบิดเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงราวจะระเบิดออก เขาได้ยินเสียงหัวเราะจากในบ้าน เสียงของแอนนาดังชัดเจนและคุ้นเคย แต่มีบางอย่างในน้ำเสียงนั้น มันไม่ใช่ความสุขที่เขาเคยรู้ เจมส์ผลักประตูเข้าไปช้าๆ กลิ่นน้ำหอมของแอนนาลอยมา ผสมกับกลิ่นบุหรี่ที่เขาไม่รู้จัก แอนนานั่งบนโซฟาหันหลังให้เขา ชายแปลกหน้ายืนอยู่ข้างหน้าต่าง ชายนั้นสวมสูทสีดำเงางาม ผมเปียกน้ำฝนเกาะติดหน้าผาก เขาหันมามองเจมส์ด้วยรอยยิ้มเย็น คุณมาช้าไปหน่อยนะเขาพูด น้ำเสียงของเขาลึกและน่ากลัว แอนนาหันหน้ามาด้วยสีหน้าตื่นตระหนก เจมส์คุณมาทำอะไรที่นี่ เธอถาม เสียงของเธอสั่นเหมือนใบไม้ร่วง เจมส์รู้สึกเหมือนถูกทรยศ เขาจ้องหน้าแอนนาด้วยความโกรธ คุณรู้จักเขาจากไหน เขาเรียกร้อง ชายในสูทหัวเราะเบาๆในลำคอ แอนนาไม่ได้บอกคุณเลยใช่ไหม เขาพูด เจมส์กำหมัดแน่นจนเจ็บมือ ฝนด้านนอกดังขึ้นเหมือนกลองรบ เขานึกถึงข้อความลึกลับในโทรศัพท์ อย่าถามแอนนาเรื่องนี้เด็ดขาดมันเตือน แต่ตอนนี้เขาไม่สนใจคำเตือน คุณคือสามีของเธอใช่ไหม เจมส์ถาม ชายในสูทยกคิ้วด้วยความสนใจ สามีน่าสนใจที่คุณคิดอย่างนั้น เขาตอบ แอนนาลุกขึ้นยืนด้วยท่าทางประหม่า เจมส์มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเธอบอก แต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความลับ เจมส์รู้สึกเหมือนพื้นดินสั่นไหว เขาก้าวเข้าไปใกล้ชายแปลกหน้า กลิ่นโคโลนฉุนของชายนั้นลอยมา คุณเป็นใครและต้องการอะไร เจมส์ถาม ชายนั้นยิ้มกว้างเผยฟันขาวสะอาด ผมชื่อรัฐผมแค่คนส่งสารเขาตอบ เจมส์ขมวดคิ้วด้วยความสับสน ส่งสาร ส่งสารอะไรจากใครเขาถาม รัฐหยิบซองจดหมายจากกระเป๋าสูท ซองสีน้ำตาลเก่ามีรอยยับชัดเจน นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ รัฐบอก แอนนาจ้องซองนั้นด้วยความหวาดกลัว อย่าให้เขาเจมส์ได้โปรดเธอร้อง เจมส์คว้าซองจากมือของรัฐ กระดาษหนารู้สึกเย็นในมือเขา เขาฉีกซองออกด้วยความรีบร้อน ข้างในมีรูปถ่ายและจดหมายเก่า รูปถ่ายแสดงแอนนายืนกับชายอื่น ชายนั้นไม่ใช่รัฐที่ยืนอยู่ พื้นหลังเป็นวัดเก่าในอินเดีย กลิ่นฝุ่นจากกระดาษลอยออกมา เจมส์อ่านจดหมายด้วยหัวใจเต้นแรง ตัวอักษรเขียนด้วยหมึกสีดำจางๆ แอนนาไม่ใช่ชื่อจริงของเธอจดหมายบอก เจมส์มองแอนนาด้วยความตกใจ นี่มันเรื่องอะไรกันเขาตะโกน แอนนาน้ำตาคลอเบ้าด้วยความกลัว ฉันอยากบอกคุณแต่ฉันกลัวเธอบอก รัฐหัวเราะเบาๆอีกครั้ง กลัวคุณควรกลัวมากกว่านี้เขาพูด เจมส์รู้สึกเหมือนถูกขังในฝันร้าย เขาหยิบโทรศัพท์ออกจากกระเป๋า ข้อความใหม่จากคนแปลกหน้าเข้ามา ออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ไม่งั้นแย่ เจมส์มองรัฐด้วยสายตาระแวง คุณส่งข้อความพวกนี้ใช่ไหมเขาถาม รัฐยกมือขึ้นเหมือนยอมจำนน ไม่ใช่ผมแต่คุณควรฟังมันเขาบอก แอนนาก้าวเข้ามาระหว่างทั้งสอง เจมส์กลับไปที่รถเลยเธอสั่ง น้ำเสียงของเธอแน่วแน่แต่สั่นเล็กน้อย เจมส์รู้สึกถึงอันตรายในอากาศ กลิ่นฝนผสมกลิ่นควันบุหรี่หนักขึ้น เขาก้าวถอยหลังไปที่ประตู รัฐมองเขาด้วยรอยยิ้มลึกลับ คุณจะเจอผมอีกแน่นอน รัฐบอก เจมส์ผลักประตูแล้ววิ่งออกไป ฝนกระหน่ำลงมาดังเหมือนปืนใหญ่ ถนนเปียกลื่นเหมือนกระจกเงา เขากระโดดขึ้นรถแล้วล็อกประตู หัวใจของเขาเต้นแรงราวกลองศึก เจมส์มองซองจดหมายในมือเขา รูปถ่ายของแอนนายังอยู่ในนั้น ชายในรูปมีรอยสักที่คอ รอยสักรูปงูดูน่ากลัวและคุ้นเคย เจมส์เคยเห็นรอยสักนั้นมาก่อน แต่ที่ไหนเขาไม่แน่ใจ เขาขับรถออกจากบ้านทันที ถนนมืดมิดเหมือนอุโมงค์ไม่มีที่สิ้นสุด ไฟถนนสั่นไหวราวกับจะดับลง เจมส์นึกถึงบาร์ที่เขาไปก่อนหน้านี้ ชายในหมวกมีรอยสักที่คอ มันคือรอยสักงูเหมือนในรูป ความบังเอิญนี้ทำให้เขาหนาวสั่น แอนนากำลังซ่อนอะไรกันแน่ ราชรู้ความลับอะไรเกี่ยวกับเธอ เจมส์จอดรถข้างถนนที่เงียบสงบ เขาหยิบจดหมายออกมาอ่านอีกครั้ง เธอหนีจากอดีตที่อันตรายจดหมายบอก คนที่เธอทิ้งไว้กำลังตามหา เจมส์รู้สึกเหมือนถูกจับตามอง เงาในกระจกมองข้างเคลื่อนไหว เขาหันไปมองแต่ไม่มีอะไร ฝนยังตกหนักเหมือนน้ำตาท้องฟ้า เจมส์ตัดสินใจขับไปที่โรงแรม เขาต้องการที่ปลอดภัยเพื่อคิด โรงแรมเก่าในเมืองมีกลิ่นอับ พรมสีแดงเก่าสกปรกใต้เท้าเขา เจมส์เช่าห้องเล็กที่ชั้น3 หน้าต่างมองเห็นถนนที่เปียกชุ่ม เขานั่งบนเตียงแล้วเปิดโทรศัพท์ ข้อความใหม่จากคนแปลกหน้าเข้ามาอีก อย่ากลับบ้านคืนนี้ไม่ว่าอะไร เจมส์รู้สึกเหมือนถูกขังในเกม ทุกก้าวของเขาเหมือนถูกวางแผน เขานึกถึงรอยยิ้มของแอนนา มันเคยทำให้เขารู้สึกปลอดภัย แต่ตอนนี้มันเหมือนหน้ากาก เจมส์หยิบรูปถ่ายออกมาดู ชายในรูปมีดวงตาเย็นชา รอยสักงูเหมือนเครื่องหมายอันตราย เจมส์รู้ว่าเขาต้องหาความจริง แต่ความจริงอาจนำภัยมาสู่เขา เขานอนลงบนเตียงที่เย็นเฉียบ เสียงฝนดังเหมือนคำเตือนซ้ำๆ เจมส์ปิดตาลงด้วยความเหนื่อยล้า แต่ความกลัวยังคงอยู่ในใจ รัฐและแอนนารู้จักกันอย่างไร ชายในรูปถ่ายคือใครกันแน่ เจมส์รู้สึกเหมือนกำลังจมน้ำ ทุกคำถามเหมือนคลื่นที่ซัดมา เขาจะหาคำตอบในวันพรุ่งนี้ แต่คืนนี้เขาต้องรอดก่อน เสียงเคาะประตูดังขึ้นกระทันหัน เจมส์ลืมตาขึ้นด้วยความตกใจ หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง ใครบางคนรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ ฝนด้านนอกยังคงตกไม่หยุด ความมืดรอบตัวเหมือนกลืนเขา เจมส์ลุกขึ้นจากเตียงช้าๆ เขาก้าวไปที่ประตูด้วยความระวัง ความจริงกำลังรอเขาอยู่ข้างนอก แต่ความจริงนั้นอาจอันตรายเกินไป เสียงเคาะประตูดังก้องในห้องโรงแรมเก่า เจมส์ยืนนิ่งหัวใจเต้นราวกลองแตก กลิ่นอับของพรมแดงฉุนในจมูก แสงไฟสลัวจากโคมเก่าสั่นไหว เขาเดินช้าๆไปที่ประตู มือสัมผัสลูกบิดเย็นเหมือนน้ำแข็ง ฝนด้านนอกยังตกหนักไม่หยุด เสียงหยดน้ำดังเหมือนนาฬิกานับถอย ใครอยู่ข้างนอกเจมส์ถามเสียงสั่น ไม่มีคำตอบเพียงลมหายใจหนักหน่วง เขาค่อยๆเปิดประตูแง้มเล็กน้อย เงามืดยืนอยู่หน้าประตูมืดมิด ชายสวมหมวกมีรอยสักงูที่คอ เจมส์จำรอยสักนั้นจากรูปถ่าย หัวใจของเขาเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ คุณคือเจมส์ใช่ไหม ชายนั้นถาม น้ำเสียงลึกและเย็นชาดังเหล็ก เจมส์ถอยหลังขาเริ่มสั่นเล็กน้อย คุณรู้จักผมได้อย่างไร เขาตอบ ชายในหมวกยิ้มมุมปากเล็กน้อย แอนนาเล่าเรื่องคุณให้ผมฟัง เขาบอก กลิ่นบุหรี่เก่าลอยมาจากเสื้อเขา เจมส์รู้สึกเหมือนถูกขังในกรง คุณคือสามีของเธอใช่ไหม เขาถาม ชายนั้นหัวเราะดังจนน่าขนลุก สามีไม่ผมเป็นน้องชายเขาตอบ เจมส์ชะงักเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางอก น้องชายของแอนนาควรตายไปแล้ว แอนนาบอกว่าเธอสูญเสียครอบครัวทั้งหมด เจมส์จ้องหน้าชายนั้นด้วยความสงสัย คุณชื่ออะไร และต้องการอะไรเขาถาม ผมชื่อวีเจผมตามหาความยุติธรรมชายตอบ วีเจก้าวเข้าไปในห้องอย่างช้าๆ พื้นไม้ส่งเสียงเอียดใต้รองเท้าเขา กลิ่นน้ำมันเครื่องจากเสื้อผ้าเขาจางๆ เจมส์ถอยไปจนติดผนังเย็น ยุติธรรม แอนนาทำอะไรไว้เขาถาม วีเจหยิบมีดเล็กจากกระเป๋าเสื้อ ใบมีดสะท้อนแสงไฟสลัววาววับ เธอหนีจากหนี้เลือดในเดลีเขาบอก เจมส์รู้สึกเหงื่อเย็นไหลลงหลัง หนี้เลือดคุณหมายถึงอะไรเขาถาม วีเจโยนสมุดบันทึกเก่าให้เจมส์ สมุดหนังสีดำมีรอยขีดข่วนมากมาย อ่านนี่แล้วคุณจะเข้าใจวีเจบอก เจมส์เปิดสมุดด้วยมือที่สั่นเทา ตัวอักษรเขียนด้วยหมึกสีน้ำเงินจาง เรื่องราวในสมุดเล่าถึงการฆาตกรรม ชายคนหนึ่งตายในตรอกมืดเดลี แอนนายืนอยู่ข้างศพในคืนนั้น เจมส์รู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้าง แอนนาเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมเขาถาม วีเจพยักหน้าด้วยสายตาเย็นชา เธอไม่ได้ฆ่าแต่เธอรู้มากเกินเขาบอก เจมส์นึกถึงรอยยิ้มของแอนนา มันเคยดูบริสุทธิ์ราวน้ำใส ตอนนี้มันเหมือนหน้ากากแห่งความลับ แล้วรัฐคือใครในเรื่องนี้เขาถาม วีเจขมวดคิ้วเมื่อได้ยินชื่อ รัฐคุณเจอเขาด้วยหรือเขาถาม เจมพยักหน้าด้วยความสับสน เขาให้จดหมายและรูปถ่ายผมเขาบอก วีเจกำมีดแน่นจนข้อนิ้วขาว รัฐคือคนที่ตามล่าแอนนาเขากล่าว เจมรู้สึกเหมือนถูกตบหน้า รัฐไม่ใช่คนส่งสารอย่างที่บอก เขาต้องการอะไรจากแอนนาเจมถาม วีเจมองออกไปนอกหน้าต่างฝนตก เขาเป็นนักฆ่าจ้างจากเดลีเขาตอบ หัวใจเจมเต้นแรงราวจะระเบิด แอนนากำลังหนีจากนักฆ่าจริงๆ เขานึกถึงข้อความลึกลับในโทรศัพท์ อย่ากลับบ้านคืนนี้ไม่ว่าอะไร ข้อความนั้นอาจมาจากวีเจ หรืออาจเป็นรัฐที่เตือนเขา เจมรู้สึกเหมือนติดในใยแมงมุม ทุกคนรอบตัวเขามีความลับ ผมควรทำอะไรต่อไปเขาถาม วีเจเก็บมีดกลับเข้ากระเป๋าเสื้อ หาแอนนาก่อนที่รัฐจะเจอเขาบอก เจมรู้สึกถึงน้ำหนักของคำพูด แอนนาอยู่ที่ไหนในตอนนี้ เขานึกถึงบาร์ในย่านเมืองเก่า กลิ่นเบียร์และควันบุหรี่ยังติดจมูก เขาตัดสินใจกลับไปที่นั่นทันที วีเจคว้ามือเขาไว้ก่อนออก ระวังตัวรัฐไม่ทำงานคนเดียวเขาเตือน เจมพยักหน้ารับด้วยความกลัว เขาวิ่งออกจากโรงแรมสู่ฝนตก ถนนปิดสะท้อนแสงไฟนีออน กลิ่นน้ำมันรถผสมกลิ่นฝนหนัก เจมขับรถไปที่บาร์เก่า ไฟหน้าร้านสั่นไหวเหมือนผีหลอก เขาเดินเข้าไปในบาร์ที่มืดมิด กลิ่นเหล้าแรงฉุนจนแสบจมูก บาร์เทนเดอร์มองเขาด้วยสายตาเหนื่อยล้า แอนนามาที่นี่เมื่อกี้หรือไม่เขาถาม บาร์เทนเดอร์ชี้ไปที่มุมมืด โต๊ะว่างมีแก้วน้ำวางทิ้งไว้ เจมเดินไปที่โต๊ะด้วยใจสั่น แก้วน้ำมีรอยลิปสติกสีแดง มันเหมือนสีที่แอนนาใช้ประจำ ข้างแก้วมีกระดาษยับยุยี่ เจมหยิบมันขึ้นมาด้วยมือสั่น ข้อความเขียนด้วยลายมือรีบร้อน เจมหนีไปอย่าหาฉัน หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบแน่น แอนนารู้ว่าเขากำลังตามหา แต่เธอหนีจากเขาหรือรัฐ เจมมองรอบบาร์ด้วยความระแวง เงาคนในมุมไกลเคลื่อนไหวช้าๆ เขารู้สึกถึงสายตาคู่หนึ่งจ้องมา กลิ่นควันบุหรี่หนักขึ้นในอากาศ เจมก้าวถอยหลังไปที่ประตู ฝนด้านนอกดังเหมือนเสียงกรีดร้อง เขาวิ่งไปที่รถด้วยความเร็ว กุญแจรถหล่นลงบนพื้นเปียก เจมก้มลงหยิบด้วยมือสั่น เงาดำปรากฏด้านหลังเขาในฝน เขาหันกลับแต่ไม่มีใครอยู่ หัวใจเต้นแรงราวจะแตกออก เจมขึ้นรถแล้วเหยียบคันเร่ง ถนนลื่นเหมือนกระจกแห่งความกลัว เขาขับไปโดยไม่รู้ทิศทาง โทรศัพท์ของเขาสั่นในกระเป๋า ข้อความใหม่จากคนแปลกหน้าเข้ามา คุณเข้าใกล้เกินไปแล้วหยุด เจมรู้สึกเหมือนถูกตามล่า ทุกมุมเมืองเหมือนกับดักรออยู่ แอนนากำลังหนีจากอะไรกันแน่ วีเจบอกความจริงทั้งหมดหรือไม่ รัฐคือศัตรูตัวจริงหรือเปล่า เจมส์จอดรถในตรอกมืดมิด กลิ่นขยะเปียกฉุนในอากาศ เขานั่งนิ่งในรถที่เย็นเฉียบ สมุดบันทึกของวีเจอยู่ในมือ หน้าใหม่เล่าถึงการปล้นในเดลี แอนนาเกี่ยวข้องกับเงินที่หายไป เงินนั้นเชื่อมโยงกับแก๊งอันตราย เจมส์รู้สึกเหมือนจมในโคลน ทุกความจริงนำไปสู่อันตราย เขาต้องหาแอนนาก่อนรัฐเจอ แต่แอนนาอาจไม่ต้องการให้เจอ เจมส์มองถนนที่มืดมิดข้างหน้า ไฟถนนสั่นไหวเหมือนจะดับลง เสียงฝนดังเหมือนคำสาปซ้ำๆ เขารู้ว่าเวลาเหลือน้อยลง บางสิ่งกำลังใกล้เข้ามาทุกขณะ เจมส์กำสมุดแน่นในมือเขา ความจริงรออยู่ในเงามืด แต่เงานั้นอาจกลืนเขาทั้งเป็น ตรอกมืดมิดในแวนคูเวอร์กลิ่นขยะเปียกฉุน เจมส์นั่งในรถมือกำสมุดแน่น ฝนตกหนักราวกับท้องฟ้ากรีดร้อง แสงไฟถนนสั่นไหวเหมือนหัวใจเขา สมุดบันทึกของวีเจหนักในมือ เรื่องราวการปล้นในเดลียังค้างคา แอนนารู้จักเงินที่หายไปนั้น แก๊งอันตรายตามล่าเธอไม่หยุด เจมส์รู้สึกเหมือนถูกกลืนในเงา โทรศัพท์สั่นอีกครั้งในกระเป๋าเขา ข้อความใหม่จากคนแปลกหน้าปรากฏ คุณอยู่ที่ไหนราชกำลังมา หัวใจเจมส์เต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขามองกระจกมองหลังด้วยความกลัว เงาดำเคลื่อนไหวในม่านฝนหนา เจมส์เหยียบคันเร่งรถพุ่งออกไป ถนนลื่นเปียกเหมือนกระจกแห่งความตาย กลิ่นยางไหม้ผสมฝนลอยในอากาศ เขาขับไปยังท่าเรือเก่าของเมือง โกดังร้างยืนตระหง่านในความมืด กลิ่นน้ำเค็มผสมสนิมจากท่าเรือ เจมส์จอดรถหลังโกดังที่ชื้นแฉะ เขาคิดว่าแอนนาอาจซ่อนอยู่ที่นี่ วีเจบอกว่าเธอรู้จักสถานที่นี้ เจมส์ก้าวลงจากรถด้วยความระวัง พื้นคอนกรีตเปียกเย็นใต้รองเท้าเขา เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังเหมือนคำสาป เขาคลำทางเข้าโกดังมืดมิด กลิ่นน้ำมันเครื่องเก่าฉุนในจมูก แสงจันทร์ลอดหน้าต่างแตกส่องเข้ามา เงาของเครื่องจักรเก่าดูเหมือนผี เจมส์ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆข้างหลัง เขาหันกลับแต่เห็นเพียงความว่างเปล่า เหงื่อเย็นไหลลงหน้าผากของเขา แอนนาคุณอยู่ที่นี่หรือไม่เขาเรียก เสียงของเขาก้องในโกดังร้าง ไม่มีคำตอบเพียงเสียงลมหวีดหวิว เจมส์เดินลึกเข้าไปในความมืด เขาสะดุดกับกล่องไม้เก่าบนพื้น กล่องแตกกระจายเผยของภายในนั้น เครื่องประดับทองและเงินวาววับ เจมส์หยิบสร้อยคอที่มีจี้รูปงู มันเหมือนรอยสักของวีเจและชายในรูป หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบแน่น นี่คือของที่ถูกปล้นในเดลี แอนนาขโมยมันมาด้วยหรือไม่ เจมส์รู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา เสียงฝีเท้าดังชัดเจนขึ้นในเงา เขาหันไปเห็นร่างคนในมุมมืด แอนนายืนอยู่ด้วยชุดเปียกฝน ผมของเธอเกาะติดใบหน้าซีดเซียว เจมส์คุณไม่ควรมาที่นี่ เธอบอก น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความกลัว เจมส์ก้าวเข้าไปใกล้ด้วยความโกรธ คุณโกหกผมตั้งแต่ต้นใช่ไหม เขาถาม แอนนาน้ำตาคลอเบ้าไม่ตอบเขา ผมรู้เรื่องการปล้นในเดลีแล้ว เขาบอก แอนนามองกล่องที่แตกด้วยความตกใจ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเธอพูด เจมส์โยนสร้อยคอลงพื้นโกดัง แล้วมันคืออะไรแอนนาบอกมาเขาตะโกน เสียงของเขาดังก้องในความเงียบ แอนนาก้าวถอยหลังไปในเงามืด ฉันไม่ได้ชื่อแอนนา เธอกระซิบ เจมส์ชะงักเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางอก คุณคือใครกันแน่ เขาถาม เธอมองเขาด้วยดวงตาเต็มไปด้วยความลับ ฉันชื่อปริยาฉันหนีจากอดีตเธอบอก เจมส์รู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้าง ทุกอย่างที่เขารู้จักเป็นเรื่องโกหก แล้วสามีในอินเดียล่ะเขาถาม ปริยาหัวเราะเบาๆด้วยความขมขื่น เขาไม่ใช่สามีเขาคือเจ้านายเธอบอก เจมส์ขมวดคิ้วด้วยความสับสน เจ้านายคุณหมายถึงอะไรเขาถาม ปริยาชี้ไปที่กล่องเครื่องประดับ เขาคือหัวหน้าแก๊งในเดลีเธอบอก เจมส์รู้สึกเหมือนพื้นดินสั่นไหว ปริยาไม่ใช่เหยื่ออย่างที่คิด คุณทำงานให้แก๊งนั้นใช่ไหมเขาถาม ปริยาพยักหน้าด้วยสีหน้าหนักอึ้ง ฉันขโมยของเหล่านี้เพื่ออิสรภาพเธอบอก เจมส์มองเครื่องประดับที่กระจัดกระจาย ทองและเงินสะท้อนแสงจันทร์วาววับ แล้ววีเจและราชล่ะเขาถาม ปริยาหยุดชะงักเหมือนถูกจับได้ วีเจไม่ใช่น้องชายของฉันเธอบอก เจมส์รู้สึกเหมือนถูกแทงที่อก เขาเป็นใครแล้วทำไมช่วยคุณเขาถาม ปริยามองออกไปที่ม่านฝนด้านนอก เขาเป็นคนรักเก่าที่ฉันทิ้งเธอกระซิบ เจมส์รู้สึกเหมือนถูกโลกกลืนกิน ทุกคำพูดของเธอคือมีดคม แล้วรัฐคืออะไรในเกมนี้เขาถาม ปริยาหันมามองเขาด้วยความกลัว รัฐคือมือขวาของเจ้านายฉันเธอบอก เจมส์นึกถึงรอยยิ้มเย็นชาของรัฐ ชายนั้นคือฆาตกรที่ตามล่าเธอ เขารู้ว่าคุณอยู่ที่นี่หรือไม่เขาถาม ปริยาส่ายหัวด้วยความหวาดกลัว แต่เขาจะเจอฉันในไม่ช้าเธอบอก เสียงฝีเท้าดังจากด้านนอกโกดัง เจมส์หันไปมองด้วยหัวใจเต้นแรง เงาดำหลายร่างเคลื่อนไหวในฝน กลิ่นควันบุหรี่ลอยมาจากความมืด พวกเขามาแล้วปริยาร้องออกมา เจมส์คว้ามือเธอด้วยความรวดเร็ว เราต้องหนีเดี๋ยวนี้เขาพูด ทั้งสองวิ่งไปที่ประตูหลังโกดัง พื้นเปียกทำให้ลื่นเกือบล้มลง เสียงคลื่นดังเหมือนกำลังไล่ตาม พวกเขาออกมาสู่ท่าเรือที่มืดมิด ฝนกระหน่ำลงราวกับน้ำตกแห่งความตาย เจมเห็นเรือเล็กจอดที่ท่า ขึ้นเรือเร็วเข้าเขาสั่ง ปริยาเหยียบลงบนเรือที่โยกคลอน กลิ่นน้ำเค็มฉุนจนแสบจมูก เจมดึงเชือกเรือด้วยมือสั่น เครื่องยนต์เก่าส่งเสียงดังคราง เรือเคลื่อนออกจากท่าช้าๆ เงาดำบนฝั่งตะโกนด้วยความโกรธ เจมเห็นรอยสักงูในความมืด รักยืนอยู่ที่นั่นกับคนของเขา ปริยานั่งกอดตัวเองด้วยความหนาว เราจะไปไหนต่อจากนี้เธอถาม เจมมองทะเลที่มืดมิดข้างหน้า ที่ไหนก็ได้ที่ปลอดภัยเขาตอบ แต่เขารู้ว่าไม่มีที่ปลอดภัยอีกต่อไป โทรศัพท์ของเขาสั่นในกระเป๋า ข้อความใหม่จากคนแปลกหน้าเข้ามา คุณหนีไม่พ้นจากเงาของเดลี เจมรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง ทุกคลื่นในทะเลเหมือนสายตาศัตรู ปริยามองเขาด้วยดวงตาวิงวอน เจมคุณยังรักฉันอยู่ไหม เธอถาม เจมเงียบไปด้วยความสับสน รักของเขาถูกสร้างบนคำโกหก แต่หัวใจของเขายังเต้นเพื่อเธอ เรือโยกไปในความมืดของทะเล ฝนยังตกหนักราวกับจะกลบความจริง เจมรู้ว่าพวกเขายังไม่รอด รักและแก๊งของเขากำลังตามมา ความลับของปริยายังไม่หมดสิ้น เจมกำพวงมาลัยเรือแน่น กลิ่นน้ำมันเครื่องผสมกลิ่นเกลือ เขาจะปกป้องปริยาหรือทิ้งเธอ ทุกทางเลือกนำไปสู่อันตราย เสียงเครื่องยนต์ดังเหมือนคำเตือน บางสิ่งกำลังรออยู่ในความมืด เจมมองปริยาด้วยความลังเล ความจริงยังคงซ่อนอยู่ในเงา เรื่องราวนี้ยังไม่ถึงจุดจบ